สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำขนมปังสูตรนวดมือให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ คลิปวันนี้นะคะจะยาวสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะอธิบายแบบละเอียดนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถนวดมือได้ขนมปังที่เหนียวแล้วก็นุ่มแบบในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เราจะใช้แป้งขนมปังค่ะ วันนี้เราใช้แป้งตราห่านนะคะจำนวน 300 กรัมค่ะ ผสมกับน้ำตาลทรายนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้ 30 กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ขนมปังหวานอีกนิดก็สามารถใส่ได้ถึง 50 กรัมเลยนะคะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ อีก 4 กรัมนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ อีกครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราจะผสมนะคะ ให้ของแห้งเนี่ยแค่พอกระจายตัวเข้ากันก็พอนะคะ พอของแห้งกระจายตัวดีแล้วเราก็เติมน้ำค่ะ น้ำในที่นี้นะคะ จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าจะเป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะ อีก 160 กรัมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะจำนวน 1 ฟองนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ผสมนะคะ ให้แป้งกับน้ำเนี่ยรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราค่อยๆผสมค่ะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ไม่ต้องรีบเร่งมาก ผสมจนเข้ากัน ทีนี้เราก็ใช้มือค่ะ ค่อยๆนวดนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ย เข้ากันดี แล้วก็ไม่มีเม็ดแป้งนะคะ อันนี้ส่วนผสมจะติดมือนิดๆนะคะ พอส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะคะ ไม่มีเม็ดแป้ง เดี๋ยวเราจะพักแป้งสักครู่ค่ะ เราจะใช้เวลาในการพักสักประมาณ 20 นาทีนะคะ เพื่อให้กลูเตนเนี่ยได้ทำงานนะคะ แล้วเวลาเรานวดก็จะง่ายยิ่งขึ้นค่ะ พอเราพักแป้งนะคะ ครบ 20 นาทีแล้ว สังเกตนะคะว่าตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะยืดหยุ่นดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมค่ะเนยสดนะคะ ที่นิ่มตัวแล้วนะคะ อีกประมาณ 45 กรัมนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนจากเนยสดนะคะ เป็นน้ำมัน เราก็ใช้น้ำมันแทนได้เลยค่ะ ในอัตราส่วน 45 กรัมเช่นเดียวกันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งตัวแป้งโดกับตัวน้ำมันเนี่ยเข้ากันดีนะคะ มีเพื่อนๆถามว่า เนยที่ใช้เนี่ยจะเป็นเนยจืดหรือว่าเนยเค็มดี อันนี้ได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนตัวในคลิปเนี่ยเราส่วนใหญ่จะใช้เนยเค็มนะคะ เพราะว่าด้วยความชอบส่วนตัวนะคะ พอหลังจากที่เราผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนวดในตัวอ่างผสมก็ได้นะคะ หรือจะนำมานวด ที่โต๊ะแบบในคลิปนี้ก็ได้นะคะ วิธีการนวดแป้งขนมปังด้วยมือนะคะ เราจะใช้ 2 เทคนิคก็คือ วิธีการฟาดแป้งสลับกับวิธีการนวดแป้งนะคะ การนวดแป้งก็คือเราจะใช้ตรงฝ่ามือค่ะ ดันแป้งขึ้นไปนะคะ แล้วก็รวบลงมานะคะ สลับกับวิธีการฟาด ตัวแป้งโดก็คือเพื่อนๆจับตัวแป้งโดขึ้นมานะคะ แล้วก็ฟาด แล้วก็พยายามขมวดตัวแป้งโดนะคะ ให้เป็นก้อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าระหว่างที่เรา นวดไปฟาดไปเนี่ยแป้งเนี่ยเกิดกระจายตัวเยอะนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวพายยางหรือตัวที่ตัดขนมปังเนี่ยค่ะทำการปาดนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งโดเนี่ยรวมกันเป็นก้อนนะคะ ระยะเวลาในการนวดแป้งโดของเรานะคะ จะอยู่ประมาณ 15 นาทีนะคะ ไม่เกิน 20 นาทีค่ะ ตัวเนื้อแป้งโดที่ได้นะคะ ก็จะเนียนมือนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ พอหลังจากที่เนื้อแป้งโดเนี่ยเนียนแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งค่ะ โดยเราจะนำน้ำมันนะคะ หรือว่าเป็นเนยสดก็ได้ค่ะ ทาที่อ่างผสมนะคะ บางๆ อย่าเยอะมากนะคะ แล้วก็นำแป้งลงไปพักค่ะ ใช้พลาสติกนะคะ หรือว่าผ้าคลุมไม่ให้ตัวหน้าแป้งโดเนี่ยแห้งนะคะ เราจะใช้เวลาพักสัก 45 นาทีจนถึง 1 ชั่วโมงค่ะ พอเราพักแป้งนะคะ จนครบเวลาแล้ว เราก็จะนำแป้งนะคะ มาตัดเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันค่ะ โดยน้ำหนักโดที่ได้วันนี้นะคะ จะอยู่ประมาณ 600 กรัมนะคะ ให้เพื่อนๆชั่งน้ำหนักโดทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยหาร 3 แล้วก็ตัดแบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันค่ะ พอหลังจากที่เราตัดแบ่งแล้วนะคะ เราก็นำตัวแป้งเนี่ยมาชกไล่ลมหรือว่ากดไล่ลมนะคะ เราจะขึ้นรูปเป็นก้อนกลมนะคะ เราพยายามเก็บตะเข็บที่ก้นตัวแป้งโดเนี่ยให้สนิทด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเวลาเราปั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เนยหรือว่าน้ำมันรองมือเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะเนียนแล้วก็นุ่มแล้วก็ไม่ติดมือค่ะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นดีนะคะ พอเราทำครบทั้งหมดนะคะ 3 ก้อนแล้ว เราก็จะพักแป้งค่ะ สัก 15 นาทีนะคะ โดยหาพลาสติกนะคะ หรือว่านำผ้าค่ะมาคลุมนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่ให้หน้าตัวแป้งโดเนี่ยแห้งจนเกินไปนะคะ การพักแป้งนะคะ ก็จะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ขนมปังของเราเนี่ยนุ่มนะคะ เพราะว่านะคะ การพักแป้งเนี่ยก็จะช่วยให้กลูเตนที่มัดรวมตัวกัน หดกันแน่นนะคะ ได้คลายตัว อีกทั้งการพักแป้งเนี่ยก็ยังช่วยให้โครงสร้างของตัวกลูเตนเนี่ยแข็งแรงนะคะ ทำให้ขนมปังของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อันนี้เราปั้นแป้งโดของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำพลาสติกค่ะ หรือว่าผ้านะคะ มาคลุมตัวแป้งโดของเรา เดี๋ยวเราจะพัก 15 นาทีค่ะ การพักอันนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เวลาเรารีดแป้งนะคะ แป้งก็จะไม่ค่อยสปริงตัวหดกลับสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะง่ายต่อการขึ้นรูปการห่อไส้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งโดค่ะ มารีดนะคะ ให้เป็นลักษณะแผ่นยาวๆ ก่อนรีดนะคะ เราก็จะใช้มือนะคะ หลังมือก็ได้ฝ่ามือก็ได้นะคะ ค่อยๆกดไล่ลมค่ะ ให้ตัวลมเนี่ยออกให้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็นำตัวไม้กลิ้งค่ะ มากลิ้งนะคะ จากตรงกลางนะคะ แล้วก็กลิ้งขึ้นข้างบน แล้วก็จากตรงกลางกลิ้งลงข้างล่างนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีฟองอากาศแบบปูดขึ้นมานะคะ เพื่อนๆก็ใช้ฝ่ามือกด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 ไล่ลมนะคะ ถ้าถามว่าจะต้องกดถึงขนาดแบบไม่มีลมเหลือเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ ก็แค่กดแบบให้ไล่ลมออกตามพอสมควรค่ะ พอหลังจากที่เราไล่ลมเสร็จแล้วนะคะ ได้ครบทั้ง3ชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งอีกสัก10นาทีนะคะ ซึ่งระหว่างที่เราพักแป้งอีก10นาทีเนี่ย เราก็หาพลาสติกมาคลุมเช่นเคยค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียมพิมพ์นะคะ ที่เราจะใส่ตัวขนมปังของเราวันนี้ค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ เราจะใช้พิมพ์ขนาด 450 กรัมนะคะ เราจะทาด้วยเนยขาวบางๆนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวขนมปังติด จริงๆในพิมพ์นี้ก็คือถ้าเราซื้อมาใหม่ๆนะคะ แล้วเราอบขนมปังเนี่ย ขนมปังอ่ะจะไม่ติดจะหลุดร่อนออกมาง่ายมากเลย แต่ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่แบบในคลิปนี้ค่ะพอเราอบครั้งต่อๆไปเนี่ย ขนมปังก็อาจจะมีติดตัวพิมพ์บ้างนะคะ เราก็ต้องทาเนยขาวบางๆนะคะ โดยที่เน้นตรงมุมนะคะ เพื่อไม่ให้ติดซอกมุมเวลาเรานำออกนะคะ พอเราทานตัวพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำตัวแป้งโดต่อเลยค่ะ โดยนำตัวแป้งโดเนี่ยมารีดนะคะ ให้เป็นแผ่นลักษณะยาวค่ะ โดยกดไล่ลมนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ พอเรากลิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไล่ลมด้านข้างๆที่มีฟองอากาศโป่งพองออกมานะคะ แล้วตรงปลายของตัวแป้งโดของเรานะคะ ที่เราจะม้วนจนสุดนะคะ ให้เพื่อนๆใช้มือกดนะคะ ให้บางที่สุดนะคะ เพื่อให้มันแนบไปกับตัวแป้งโดของเรา ทำการม้วนนะคะ พยายามม้วนให้แน่นนะคะ พอม้วนจนถึงตรงสุดปลายแล้วนะคะ เราก็เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ คลึงนะคะ สักเล็กน้อยเพื่อให้ตัวตะเข็บเนี่ยเนียนไปกับแป้งโดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จัดเรียงใส่พิมพ์ของเราที่ทาเนยขาวเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ในพิมพ์ตัวเมื่อสักครู่นะคะถ้าเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีรูประมาณ2รูนะคะ เราอย่าทาเนยขาวมากจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าเราทามากเนี่ยเวลาเราไปอบนะคะ ตัวน้ำมันใน พิมพ์เนี่ยจะหยดเข้าไปในเตาอบนะคะ ทำให้เตาอบของเราเนี่ยเกิดควันได้นะคะ เวลาเราทาเนยขาวนะคะ ต้องทาบางๆแต่ทั่วทั้งพิมพ์นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดน้ำมันเนี่ยหยดลงในเตานะคะ พอหลังจากที่เราขึ้นรูปนะคะ ตัวแป้งโดของเราทั้ง 3 ชิ้นเสร็จแล้ว แล้วก็จัดเรียงลงในพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้หลังมือค่ะ ค่อยๆกดนะคะ ให้ตัว แป้งโดของเราเนี่ยค่ะ ขยายแล้วก็มีความหนา พอๆกันนะคะ เราไม่ต้องกดแรงมากนะคะ กดแค่เบาๆ แค่พอให้มันขยายให้เต็มทั่วทั้งพิมพ์นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพักแป้งค่ะ ให้ขึ้นนะคะ ประมาณ 2 เท่านะคะ หรือใช้เวลาในการพักในประมาณสัก 1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพักตัวแป้งขนมปังค่ะ ให้ขึ้นรูปนะคะ จนถึงเกือบตัวปากของพิมพ์ขนมปังนะคะ เราจึงนำเข้าไปอบค่ะ โดยที่ถ้าตัวแป้งโดเนี่ยเกือบถึงพิมพ์แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดตัวเตาอบวอร์มเตาก่อนอบได้เลยค่ะ อย่างน้อยนะคะ 15 นาที พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำตัวขนมปังเนี่ยเข้าไปอบนะคะ โดยที่นะคะ วันนี้เราจะใช้อุณหภูมิในการอบ 180 องศาค่ะ ใช้เวลาอบอยู่ประมาณ 30 จนถึง 35 นาทีนะคะ โดยเราจะใช้ไฟบนไฟล่างค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ถ้าสมมติว่าตัวหน้าขนมเนี่ยสีเริ่มได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ครบเวลาแล้ว ก็หาฟลอยด์นะคะ มาคลุมหน้าขนมเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้หน้ามันไหม้นะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็นำออกจากเตาค่ะ ให้อุ่นสักนิดนะคะ แล้วก็กระแทกพิมพ์นำขนมปังออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ สังเกตนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทาเนยขาวดีนะคะ เรากระแทกพิมพ์แล้วก็ตัวขนมปังเนี่ยสามารถหลุดล่อนออกจากพิมพ์ได้โดยง่ายนะคะ แต่ถ้าเราทาไม่ทั่วนะคะ ตัวแป้งขนมปังของเราเนี่ยอาจจะเกาะติดพิมพ์นะคะ แล้วก็จะยากในการที่จะนำออกจากพิมพ์นะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะคะ เราก็ใช้มีดค่อยๆแซะออกก็ได้ค่ะ เพื่อนๆอย่าทิ้งตัวขนมปังให้เย็นในพิมพ์นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดเหงื่อในขนมปังนะคะ เพราะว่าความร้อนจากตัวพิมพ์นะคะ จะทำให้ก้นขนมปังหรือเนื้อขนมปังของเราเนี่ยแฉะหรือว่าอมน้ำนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เราก็จะได้ขนมปังขาวเนื้อนุ่มนะคะ สูตรนวดมือใครๆก็ทำได้ค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ขนมปังเนี่ยเหนียวแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ จะทานเปล่าๆ หรือว่านำไปทำเป็นขนมปังแซนด์วิช หรือจิ้มนมข้นหวานก็อร่อยนะคะ ทำไม่ยากเลย และถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ Facebook Mileyhomemade ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปด้วยคลิปวิดีโอการทำขนมปังสูตรนวดมือนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ